สวัสดีจ้า พบกับผมกร เรืองแสงนะครับ วันนี้เรามาพูดถึงไอ้เจ้ารหัสนี้กันดีกว่านะครับ ดอกจานห้าหนึ่งศูนย์ ดอกจานสี่ศูนย์ สี่เหลี่ยมอ่าไอ้ตัวนี้คือรหัสอะไร เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ โจโจ้ คลิปนี้เป็นเพียงการบอกเล่าเท่านั้น การใช้งานจริงขึ้นอยู่แต่ละบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ ดอกจานห้าหนึ่งศูนย์ ดอกจานสี่ศูนย์ สี่เหลี่ยมนะครับ รหัสตัวนี้นะมันก็คือรหัสการเช็คโบนัสพิเศษจากการเติมเงินสะสมนั่นเองนะครับ เออ งงกันไหม ก็คือว่าซิมแต่ละซิมนะครับ มันจะมีของฟรีเนี่ยที่เขาแถมมานะ มากับซิมนี่นะครับ ซิมแต่ละซิมก็จะมีของแถมไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับ และของแถมเหล่านี้นะครับ มันจะมากับซิมเนี่ยจะมีอายุหนึ่งปีนั่นเองนะครับ หรือว่า สิบสอง เดือนนะ เวลาเราเติมเงินสะสมเข้าไปในซิมนะครับ ตามเงื่อนไขของซิมนั้นๆนะครับ เขาก็จะมีของแถมเนี่ยมาให้ทุกๆการเติมเงินเข้าซิมเนี่ยในทุก สามสิบ วันนะครับ ทุกๆ สามสิบ วันเนี่ยมีการเติมเงินเข้าซิมปั๊บ ก็จะมีของแถมมาให้นั่นเองนะครับ สิทธิ์ตรงนี้จะรับได้ สิบสอง ครั้ง หรือพูดง่ายๆเลยคือสามารถรับได้เดือนละหนึ่งครั้งนั่นเอง เดือนใน สามสิบ วันนี้มีการเติมเงินเข้าไปปั๊บตามกำหนดที่เขากำหนดเอาไว้นะครับ สมมุติว่าเขากำหนดเอาไว้เติมเงิน หนึ่งร้อย บาท อย่างเงี้ยเราเติมเงินไปปั๊บ หนึ่งร้อย บาท หรือเติมสะสมนะครับ เติมสะสมก็คือเติมไปเรื่อยๆ สิบ บาท ยี่สิบ บาท สามสิบ บาท จนครบ หนึ่งร้อย บาท ตามที่เขากำหนดเอาไว้นะครับ เขาก็จะให้ของฟรีมานั่นเองยกตัวอย่างซิมโซเชียลนะครับ ผมจะยกตัวอย่างซิมโซเชียลนะ ซิมโซเชียลนะครับ เขาก็จะมีของฟรีที่แถมมากับซิมนะครับ ด้วยการเติมเงินสะสมเข้าไปในซิม หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะ ทุกๆ สามสิบ วันนะครับ ถ้าเรามีการเติมเงินเข้าซิมเนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท จะเติมทีเดียวก็ได้นะ หนึ่งร้อยห้าสิบ หรือว่าจะทยอยเติมก็ได้นะ สิบ บาท ยี่สิบ บาท จนครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ย ก็จะได้ของฟรีตามที่เขาระบุเอาไว้นั่นเอง ก็เป็นโซเชียลนะครับ สิบสี่ แอป หรือแล้วก็อินเทอร์เน็ตแบบฟรีๆนะครับ สี่จี เนี่ยให้ใช้งาน เจ็ด วันนั่นเอง เป็นอินเทอร์เน็ตแบบปริมาณการใช้งานนะ เอ๊ะ บางคนเนี่ยก็ลืมนะครับ เอ๊ะ เราเติมเงินไปเท่าไหร่แล้วนะ เราเติมเงินสะสมไปเท่าไหร่แล้วนะ เมื่อวานเติม ยี่สิบ วันนี้เติมอีก สิบ บาท วันก่อนนู้นเติมไป สิบ บาท อย่างเงี้ย เอ้ย มันลืมไปแล้วว่าเรา เราเติมเงินไปเท่าไหร่ถึงจะได้ของฟรีมานะ ลืมไปแล้ว รหัสนี้นะครับ ดอกจานห้าหนึ่งศูนย์ ดอกจานสี่ศูนย์ สี่เหลี่ยมเนี่ย ก็คือรหัสที่เรา เช็คนั่นเองนะครับว่าเราเติมเงินไปกี่บาทกี่บาทแล้ว สรุปกันไปเลยนะจ๊ะว่าดอกจานห้าหนึ่งศูนย์ดอกจานสี่ศูนย์สี่เหลี่ยมก็คือรหัสเช็คนะครับว่าเราเติมเงินสะสมไปเท่าไหร่แล้วเออประมาณนี้นะครับเติมเงินไปเท่าไหร่แล้ววะเฮ้ยลืม <laughs> เช็คดูหน่อยดีไหมกดดอกจันห้าหนึ่งศูนย์ดอกจันสี่ศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกระบบก็จะส่ง เอส เอ็ม เอส มานั่นเองนะครับว่าเรามีเงินยอดสะสมเนี่ยเท่าไหร่แล้วถ้าเช็คแล้วมันไม่มีอะไรขึ้นมาเลยนะครับหรือว่าคุณไม่ได้อยู่บริการคุณไม่สามารถใช้บริการนี้ได้อะไรอย่างนี้นะครับก็แสดงว่า เราใช้มานานแล้วนะเออเราใช้มาหลายปีแล้วโปรโมชั่นตรงนั้นก็หมดไปแล้วนั่นเองนะครับก็จะเป็นซิมธรรมดาธรรมดานั่นเองยกเว้นค่าโทรที่ยังคงเดิมอยู่นั่นเองนะครับลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เราเจอกันใหม่กับคลิปวิดีโอต่อไปดูแลแล้วก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะจ๊ะสวัสดีจ้าโอ้โห สวัสดีจ้าบ๊ายบายกิ้วกิ้ว